ค่ะใส่บาตรด้วยกันนะคะเช้านี้
เพิ่นว่าเพิ่นถามไปอยู่บ่ได้บ่จะโตมาโอ๊ย
เดี๋ยวเพิ่นมา
ไปลบมาพุ่นล่ะ
บ่ทันมื้อละ
จังสิใส่พระอาจารย์เอ้ยว่า
เพิ่นเรียกว่าสิแล่นเพิ่นโอ้บ่เป็นตาแล่น ค่ะนี่ก็ไม่ทันเนาะถ้าว่า
ลบมามันยังสิใส่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวมนต์ปู่มา พี่น้อยเป็นสมาธิเขา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติอิจฉิตังปาติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ
พะ
ลัง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เฮาโตนเฮาใส่บาตรล่ะเป็นยางกาย
ค่ะ เราพาวัดป่านะคะทีนี้ ค่ะ เราใส่บาตรพาวัดป่าด้วยกันนะคะ FC สะสมบุญวันละนิดนะคะ ที่มาบ้านห้าแยกวันนี้ก็ สองคนกับคุณแม่ทองสุขนะคะสมาชิกไม่รู้ไปไหนหมดวันนี้ สงสัยจะมาที่นี่ เด็กเอามันวะ มาแล้วบ่รถ ลงแล้วไปดูเอานะ ไม่ทราบ เล่นสาย เอ้าเนาะโทรไปโยรับเนาะ ว่างใดลุกๆกันเทฝ่าลงรถตัว บริการฝากไว้เลขโทรกลับก็โทรไปแล้วไว้คอยกับว่างใดลุกๆคอยจะเทลงรถตัว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถาหามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อายุวันโนสุขังพลัง
พ ลัง อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะสาธุบุญร่วมกันนะคะเช้านี้ ที่ห้าแยกนะคะ <laughs> หนาวนะคะเช้านี้หนาวมากค่ะ ก็แต่ว่าถ้าสายมาก็จะโอเคนะคะเพราะว่าช่วงเช้ามันก็หนาวเป็นธรรมดาเนาะ เมื่อวานนี้ไปวิ่งดินใส่เสื้อไปหลายตัวนะคะ <chuckles> สายๆมาโอ้โฮร้อนมากค่ะ ก็เป็นธรรมดานะคะเนาะช่วงเช้าก็อาจจะ หนาวๆหน่อยนะคะค่ะ วันนี้นี่ก็จะไปดูนะคะลูกๆก่อนที่คอกวัวนะคะเพราะว่าจ้างเขาไปขนขี้วัวออกจากคอกนะคะแล้วก็ ค่ะก็จะไปดูสักหน่อยนะคะก่อนไปทำงานนะคะส่วน รถแมคโครนะคะแมคโครบอกว่ารีบไปงานเหมานะคะกลับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ค่ะบอกว่าจะรีบไปงานเหมานะคะขอไปก่อน2วันนะคะก็นี่ก็จะเลยจะไปดูวัวก่อนแล้วค่อยไปดูแมคโครนะคะว่าเป็นไงบ้างนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสาธุบุญกันนะคะ FC สะสมบุญวันละนิดนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะสาธุสาธุค่ะ